ป้ายยา night cream ตัวใหม่ล่าสุดที่ใครๆก็พูดถึง ตัวนี้เลยค่ะ lamer The Rejuvenating Night Cream ครีมบำรุงผิวตอนกลางคืน ที่จะช่วยกู้ผิวแบบข้ามคืน ตื่นมาผิวดีแบบว้าวสุด แค่ทาก่อนนอนขั้นตอนเดียว ก็เหมือนได้บำรุงผิวล้ำลึกทั้งคืนเลยค่ะ ใครที่กำลังตามหา night cream ดีๆ อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้นะ ขอเมาส์เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ night cream ตัวนี้เขาใส่ทีเด็ดมาด้วย เป็นเรตินอลทางเลือกที่ให้ผลเทียบเท่ากับเรตินอลเลย แต่ที่เลิศกว่าคือไม่มีอาการระคายเคืองใดๆ ใครที่ใช้เรตินอลแล้วเจอปัญหาพวกนี้ไหม หน้าแห้ง ลอกเป็นขุย คัน แสบ แดงทนไม่ไหว น้องคนนี้ไม่มีปัญหาแบบนั้นเลยค่ะ ดีมากจริงๆเลย เพราะ lamer เขาคิดสูตรมาให้อ่อนโยนแต่เห็นผลจริง คนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ มือใหม่ก็ใช้ได้ไม่ต้องกลัวผิวพัง ทาก่อนนอนตื่นมาผิวเนียนนุ่มฉ่ำฟู แบบไม่ต้องกลัวผิวบางผิวแสบเลยค่ะ ใครเคยมีปัญหากับเรตินอลลองตัวนี้นะคะ แล้วจะรู้ว่าผิวสวยแบบไม่ต้องเจ็บผิวนั้นเป็นยังไง